เมื่อคืนนี้เขาผูกคานที่สูง คานสูงตัวริมนอก ก็ ไปยาวๆแล้วล่ะ ได้กี่ห้องล่ะเมื่อคืนเนี่ย กี่ห้องนะ สองห้องครึ่ง สองห้องครึ่งเนี่ยวันนี้92ก็มาแล้ว พา92มาก็ ขึ้นต่ออีก ได้มาสองห้องครึ่ง วันนี้ลุยกันเต็มที่ ทีมปูกระเบื้อง ก็จะปูกระเบื้อง ตรงศาลาดอกไม้ ตรงศาลาดอกไม้ก็จะปูกระเบื้องซะ มุงหลังคาเสร็จแล้ว เสาที่เป็นเสานางสองต้น ก็จะเทในวันนี้ดึงขึ้นเทในวันนี้ อันนี้เป็นพวกพระ ส่วน92เป็น ขยายพื้นที่วาง คานวางท้องคาน ในพวกกลุ่ม อันที่มาหนูคลายก็มาเพิ่ม พวกอยู่เดิม ข้างวัดนะ ปราณี ศรีรักษ์นะ แล้วก็โคสิตนะ นี่ธนพรก็เห็นมาจอดรถแต่เช้า พวกธนพรนี่ก็ทำแต่เช้า เขาไม่รอนะ เนี่ยพวกนี้ก็จะขึ้นคานกัน เพื่อที่จะผูกคาน นี่เดือนนี้ก็เข้ามากลางเดือนแล้วนี่ นะก็ไล่เรื่องคานบน นั่นเสีย แต่มันมีจุกจิกจุกจิกอยู่นะ เพราะมันต้องมีเหล็กโผล่ไปตรงนั้นเหล็กเสียบไปตรงนี้ เพื่อสำหรับงานปั้นจะได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะได้ทำงานกัน มหาวิหารพุทธปรินิพพานนะ ยิ่งใหญ่ทั้งด้วยคุณธรรม ยิ่งใหญ่ทั้งมหาวิหารที่พวกเราสร้างกัน โดยเฉพาะหลักธรรมอันยิ่งใหญ่ที่สุด พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า รอยเท้าทั้งหมด รวมลงที่รอยเท้าช้าง รอยเท้าช้างนี่มันใหญ่กว่าหมูมันอูมกว่าหมู รอยเท้าทั้งหมดเนี่ยรวมลงที่รอยเท้าช้าง ธรรมทั้งหมดรวมลงที่ความไม่ประมาท ฟังแล้ว ก็น่าคิดนะ เพราะว่าเท้าเป็นสิ่งที่ก้าวเดินไป ก้าวเดินไป รอยเท้าของสัตว์ทั้งหมดเนี่ย รวมลงที่รอยเท้าช้าง ธรรมทั้งหมดรวมลงที่ความไม่ประมาท นี่ก็น่าฟัง นี่เราสร้างสิ่งที่รวมลงมาทั้งหมด เราผู้สร้างกันเองก็ไม่ประมาท ทั้งผู้ที่มา วัดก็จะได้เห็นมหาวิหาร จารึกคำสอนหมวดนี้หมวดมหาปรินิพพานสูตรนี้ จารึกคำสอนที่พระพุทธองค์ทรง ตรัสไว้เป็นปัจฉิมโอวาทด้วย และบอกถึงความไม่ประมาทของบุคคลผู้จะดำรงชีวิตอยู่ ด้วย นะ ก็เลยเป็นมหาวิหารที่ส่อง คุณธรรมเป็นแว่นส่องธรรม ให้กับตัวของพวกเราเองด้วย ก็เลยดีงามไปเสียทุกสิ่งทุกอย่าง นี่เป็นประการอันดีประการอันสำคัญ อัปปมัตตานะมียันติ ท่านแสดงไว้อัปปมัตโตวิจักขโนนะ อัปปมัตตานะมียันติ ปุญญกิริยาสุปันดิตา อัปปมัตโตอุเพอเทอติคันหาติบัณฑิโต ท่านแสดงเอาไว้อัปปมัตตานะมียันติ ท่านพูดถึงขั้นว่าผู้ไม่ประมาทย่อมไม่ตาย ทั้งที่คนจะต้องตายอยู่ตลอดเวลา เกิดมาก็ยังจะต้องตาย พระพุทธเจ้าท่านก็สวนกลับนะ อัปปมัตตานะมียันติผู้ไม่ประมาทย่อมไม่ตาย ไม่ตายจากคุณธรรมไม่ตายจากความดี ตายไม่เป็นเพราะไม่ประมาท นั่นหมายถึงจิตใจ ที่มันตายไม่เป็น ฉะนั้นเป็นบุญใหญ่ปุญญกิริยาสุปันดิตานะ บัณฑิตย่อมบำเพ็ญบุญใหญ่บุญกิริยาวัตถุ10บุญกิริยาวัตถุ3บำเพ็ญ อัปปมัตโตอุเพอเทอติคันนาติปัณฑิโต บัณฑิต ย่อมถึงซึ่งความไม่ประมาททั้งในโลกนี้ทั้งในโลกหน้า ทั้งในโลกทั้งสอง ท่านว่าไว้นะ ในบทให้พรที่เราให้พรอยู่ทุกวัน นี่ก็น่าฟัง ท่านพูดถึงขั้นว่าผู้ไม่ประมาทย่อมไม่ตาย บทธรรมบทใดก็ไม่เท่ากับบทว่าไม่ประมาทนี่ท่านก็แสดงเอาไว้อีก ดังนั้นการสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานนี้จึงมีคุณธรรมอยู่ในนั้นเยอะ มีเรื่องเล่าเยอะ แต่สร้างโบสถ์เนี่ย ไม่รู้จะอะไรมาพูดนะ <laughs> สร้างเจดีย์ยังมีเจดีย์ หลายอย่างนะ บริโภคเจดีย์ธรรมะเจดีย์ ก็ยังมีหลายอย่างหลายประการของเจดีย์ ที่พระพุทธองค์ ทรงแสดงเอาไว้ธรรมะเจดีย์อะไรอย่างนี้หลายอย่าง เจดีย์4ประเภท ก็มีอะไรพูดเยอะ โบสถ์นี่ มันสุด ไม่รู้จะพูดอะไรถ้ามาสร้างโบสถ์ พอสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน เทศอยู่ทุกวันไม่เห็นหมดนาที เพราะว่ามันเป็นศูนย์รวมนะ คำว่าไม่ประมาทนี่เป็นศูนย์รวมทั้งหมด จิตสตินี่นั่งภาวนานี่ ภาวนา จิตสติ จ่ออยู่กับ ลมหายใจเข้าออก เหมือนพระพุทธเจ้าท่านบำเพ็ญบารมี หรือท่านบำเพ็ญทุกขกิริยา อดพระกยาหาร 49 วันนี้ ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท มีสติตลอด แม้นเวลามาจุติก็มาด้วยสติไม่ประมาท มาจุติยัง มาจากสวรรค์ชั้น ต่างๆนะที่พระองค์เสด็จลงมา มาสู่โลกมนุษย์ ก็มาด้วยความไม่ประมาท มาจุติบำเพ็ญบารมีตรัสรู้ ฉะนั้นก็ไม่ประมาทนะสติ สมาธิปัญญารวมอยู่ในนี้หมด พระสูตรพระอภิธรรมพระวินัยก็รวมอยู่ในนี้หมด ศีลธรรม ก็รวมอยู่ในนี้หมด คุณศีลคุณธรรมคุณสมาธิปัญญาวิชาวิมุตติอยู่ในนี้หมด รวมอยู่ในคำว่าไม่ประมาทนี้ทั้งนั้น ทั้งนั้นเลยแหละไม่ใช่ว่าแทบทั้งนั้นนะทั้งนั้นเลย นี่พระพุทธองค์จึงทรงแสดงบทธรรมบทนี้เอาไว้เยอะ แสดงเอาไว้ให้เราได้เห็น ถึงการสร้างจิตสร้างใจบำเพ็ญบารมีของพระพุทธองค์ และพวกเราก็ต้องตามนี้ไป ดังที่บอกนะผู้ไม่ประมาทย่อมไม่ตาย เรียกว่าอัปปมัตโตอมตังปดังไม่ประมาทย่อมไม่ตายเป็นอมตะ อปมัตตานะมียันติ อปมัตโตอุเพอัจเฉ ผู้ไม่ประมาทเจริญในโลกทั้งสองทั้งโลกนี้และโลกหน้า ไม่ใช่เพียงแต่โลกมนุษย์นี้เท่านั้น ยังเจริญในเทวโลกพรหมโลกจนกว่าจะเข้าสู่ ปรินิพพานเหมือนพระพุทธเจ้าปรินิพพานนั่นแหละ อันนี้เป็นบทธรรมที่ท่านแสดงเอาไว้ จึงน่าฟังนะ นี่เราจึงเอาธรรมบทนี้เหล่านี้ มาฝึกมาประพฤติมาปฏิบัติ นี่เราถึงได้พิมพ์จะได้พิมพ์หนังสือมหาปรินิพพานสูตร จะได้สวดนะก่อนจะพิมพ์จริงว่าจะปริ้นออกมาให้สวดกันก่อน ตัวไหนผิดตัวไหนถูกแก้ไขกันไปก่อน แก้ไขกันเสร็จแล้วก็พิมพ์มันทีเดียวจะได้ไม่ผิด เอาแบบไม่ผิดสักตัว ตัวเดียวก็ผิดไม่ได้ อักขระวิบัติไม่ดี เราจะได้สวดนะอาจจะปริ้นมาแจกกันสวดก่อน อันนี้ผิดตรงไหนติ๊กเอาไว้กาเอาไว้แก้ไขเอาไว้ จากนั้นค่อยพิมพ์เป็นหนังสือจริงๆจะได้ฉบับสมบูรณ์และสวยงามดีงามไปเสียเลย ภูมิใจถือไปไหนก็ภูมิใจมีตำรา ศีลตำราธรรม ตำราของพระพุทธเจ้า ติดเนื้อติดตัวไปด้วย เล่มให้พกถนัดเหมาะมือ หยิบอ่านหยิบสวดได้สะดวกมือสะดวกใจของเราด้วย เป็นเล่มที่เหมาะสมไม่ใช่เก้งก้างเกินไป นะถึงขนาดพวกเราจะต้องตั้งหน้าตั้งตาจะได้สวด ในบทศีลธรรมเหล่านี้คุณของศีลของธรรมท่านก็แสดงเอาไว้หมด ในมหาปรินิพพานสูตรอันนี้สงส์ของ ศีลอันนี้สงส์ของธรรมท่านก็แสดงเอาไว้ เสียยืดเสียยาวถึง6 พนวาร นะเพียงแต่1 พนวารก็ยาวแล้วนี่6 พนวาร ที่จะได้สวดกันถึง6 พนวาร ทีนี้เวลาเราสวดมหาปรินิพพานสูตรแล้วก็ ไล่ไปทีละพนวารให้จำได้จำได้ มันจำได้ไปทีละอย่างมัน อาจจะเป็นพนวารที่หนึ่งมาให้สวดกัน ถ้าสวดเอาเสียหมดซะทีเดียวสวดจนจบ มันยาวๆก็เลยไม่มีใครจำได้นะถ้าไปไล่ไปทีละพนวาร เราก็จะจำได้ไปเรื่อยๆนี่เรา จะดูว่าเครื่องปริ้นที่ กุฏิเรามันใช้ได้ไหมแต่ใช้เราก็จะปริ้นมาให้ ไล่ไปที่พนวารพนวาร มี6 พนวาร เป็นภาษาบาลีนะ นี่เราก็จะได้ นึกถึง บทธรรมอันยิ่งใหญ่ ถึงได้พูดให้ฟังว่าประโยชน์ ธรรมที่เป็นประโยชน์ยิ่งใหญ่เกื้อกูลแก่โลกมากที่สุดคือความ ไม่ประมาท ความประมาทเป็นธรรมที่ทำความฉิบหายแก่โลกมากที่สุด ดูเอาความประมาทกับไม่ประมาทนี่มันต่างกัน เราไปดูคนประมาทเป็นยังไง ท้าทายต่อสิ่งนั้นสิ่งนี้ พวกท้าทายต่อสิ่งนั้นสิ่งนี้ พวกประมาท ประมาทตนยังไม่พอยังประมาทท่าน ประมาทศีลธรรมยังไม่พอยังประมาทคุณงามความดีของผู้อื่น ประมาทคุณงามความดีของผู้อื่นยังไม่พอยังเหยียบย่ำพวกนี้พวกฉิบหายใหญ่หาความเจริญไม่ได้ พระพุทธองค์ตรัสว่าฉิบหายใหญ่ที่สุดคือบุคคลผู้ตั้งอยู่ในความประมาท ทำความฉิบหายแก่โลกมากที่สุด ให้แก่บุคคลนั้นมากที่สุด แต่สิ่งที่เป็นประโยชน์เกื้อกูล มากที่สุดคือความไม่ประมาท อันนี้เป็นประโยชน์เกื้อกูลที่สุด ยังความดีงามให้ปรากฏและเกิดขึ้นได้มากมายที่สุดคือความไม่ประมาท ถึงบอกว่า อัปปมัตโตวิจักขโน ประจักษ์จิตประจักษ์ใจถึงความไม่ประมาทสำหรับบุคคลผู้ดำรงชีวิต ที่ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนี้จะเป็นเครื่องประจักษ์จิตประจักษ์ใจว่ามีคุณเหลือหลาย มีประโยชน์เหลือหลาย เหมือนกับมีตาอยู่รอบด้านท่านว่า ปกติคนเราจะมีตาสองตามองไปแต่ข้างหน้านี้เท่านั้น แต่บุคคล ผู้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนี้เหมือนมีตาอยู่ข้างหลัง เหมือนมีตาอยู่ข้างล่างเหมือนมีตาอยู่ข้างบนหัว เหมือนมีตาอยู่ข้างซ้ายข้างขวา เบื้องบนเบื้องล่างเบื้องต่ำเบื้องสูงเหมือนมีตาอยู่รอบตัว ท่านเทียบเอาไว้ สำหรับบุคคลผู้ไม่ประมาท สำหรับบุคคลผู้ประมาทก็เหมือนมีตาอยู่แค่มองไปด้านเดียวฝั่งเดียว ข้างหลังใครแอบมาตีหัวก็หลบไม่ทันแล้ว แต่สำหรับผู้ไม่ประมาทนี่เหมือนมีตาอยู่รอบด้าน เพราะเป็นผู้ใคร่ครวญพินิจพิจารณาถ้วนถี่ เป็นผู้มีสติอยู่รอบตัว นะน่าฟังนะที่ท่านแสดงเอาไว้ เนี่ยบทธรรมที่เรากล่าวขึ้นมานี้ มาเทียบกับมหาวิหารพุทธปรินิพพาน จึงเอาคุณธรรมข้อสุดท้ายที่พระองค์ตรัสไว้นี้มา พูดมาสร้างเป็นมหาวิหาร เดี๋ยวจะได้สลักจารึกถ้อยคำคำสอนอันเหล่านี้ ไว้ในมหาวิหารพุทธปรินิพพานสืบลูกสืบหลาน ต่อไปในการข้างหน้า จารึกเป็นประวัติ จารึกเป็นเรื่องราวอันดีงาม ให้บุคคลได้เห็นถึงคุณธรรมข้อนี้ว่าโดดเด่นเป็นที่สุด ขอให้ผู้คนได้ตั้งอยู่ในสิ่งเหล่านี้นะก็จะร่มเย็นเป็นสุข ไม่ว่าในชาติบ้านเมือง ไม่ว่าในท่านผู้ใดก็ตามถ้ามีชีวิตดำรงตนอยู่อย่างนี้ ก็ย่อมประสบสวัสดิมงคล เป็นแน่นอน ที่ท่านแสดงเอาไว้ ฉันน่าฟัง นั่นแหละ คำว่าบุญกุศลใหญ่ ก็สำเร็จด้วยความไม่ประมาทนี้ทั้งนั้น ไม่ว่าในทานในศีล ทานมัยศีลมัยภาวนามัย ก็จักสำเร็จประโยชน์ได้ด้วยความไม่ประมาทนี่แหละ จะมีความประมาทแล้วก็ ในกิจการงานใดก็ยังความสำเร็จประโยชน์ให้ไม่ได้ทั้งนั้น นอกจากนั้นท่านยังกล่าวถึงตัวของเราเอง ไม่ให้ประมาทในชีวิตไม่ให้ประมาทในวัย นั่นไม่ให้ประมาท ในสังขาร ท่านยังกล่าวมาถึงข้างใน ให้พิจารณาธรรมทั้งหลายเรียกว่าสติปัฏฐานสูตรสติปัฏฐานสี่ กายเวทนาจิตธรรม กายานุปัสสีวิรติ เวทนานุปัสสีวิรติ ธัมมานุปัสสีวิรติ จิตตานุปัสสีวิรติ มีความ รู้ความเห็นพิจารณาอยู่ในกายเวทนาจิตธรรม แล้วสติปัฏฐานสติใหญ่ก็คือความไม่ประมาท ในหัวใจที่มันยิ่งใหญ่พิจารณาธรรมทั้งหลายเหล่านี้ สติปัฏฐานสูตรนั้น สติเป็นไปในกายเวทนาจิตธรรม สติเป็นที่ตั้งก็คือไม่ประมาทอันเดียวกัน นี่เป็นหลักคุณธรรมอันใหญ่โต ที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนแม้ในธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ที่พระองค์ทรงแสดงทางสองสายที่ไม่ควรก้าวเดิน อัตตกิลมัฏฐานุโยคและกามสุขัลลิกานุโยค ก็คือความไม่ประมาทนี่แหละ ที่พระองค์ทรงแสดงเอาไว้ในธัมมจักกัปปวัตตนสูตรซึ่งเป็น ปฐมเทศนา ทั้งบทอนัตตลักขณสูตรอนัตตลักขณสูตรอนิตตปริยายสูตร พูดถึงความเป็นอนัตตาก็คือตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนี่แหละ พูดถึงอดิตตปริยายสูตรความร้อนจากไฟราคะโทสะโมหะ ก็คือความไม่ประมาทนี่แหละ ที่ท่านแสดงเอาไว้ นี่แหละขีณาสวาจุติมันโตเตโลเจปรินิพุตาติ ผู้ไม่สมาทผู้ไม่ประมาทย่อม เป็นผู้สิ้นอาสวะ ขีณาสวาจุติมันโตรุ่งเรืองอยู่ในโลกนี้ เตโลเกปรินิพุตาติ เข้าสู่แดนนิพพาน นั่นแหละหลักธรรมท่านแสดงเอาไว้ ในการสร้าง มหาวิหารพุทธปรินิพพานนี้ จึงเป็นคุณธรรมเตือนบอกไว้ทั้งหมดทั้งสิ้นเลย มีเรื่องราวที่จะต้องกล่าวขาน <coughs> สั่งสอนกันไปได้มากมาย ซึ่งเป็นมหาวิหารพุทธปรินิพพาน เป็นชื่อนี้ที่พวกเราตั้งกันขึ้นมาสร้างกันขึ้นมา เพราะมีพระพุทธเจ้าปางดับขันธปรินิพพาน ที่พวกเราได้สร้างขึ้นมาเป็น พระพุทธรูปพระประธานในมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งใหญ่ ใหญ่หลวง อันเที่ยงแท้แน่นอน ให้เราได้เห็นว่าความไม่ประมาทนี่เป็นความแน่นอน ความไม่ประมาทนี่เป็นความเที่ยงแท้ ความไม่ประมาทนี่ยังคุณธรรมทั้งหลายให้เกิด เนี่ยพวกเราได้สร้างสิ่ง เหล่านี้ที่จะได้พูดได้กล่าวกันต่อไปอีก ยาวนานและลูกหลานเหลนหลนผู้มาที่วัดที่วา ก็ได้รู้ความหมายที่เราเทศนี้ ให้บุคคลทั้งหลายได้ยินได้ฟัง เป็น guideline เป็น demo บอกผู้คนให้รู้ให้เข้าใจ ผู้มีความรู้ความเข้าใจ ก็จะได้มีความลึกซึ้งในคุณธรรมเหล่านี้นำไปประพฤติปฏิบัติ อันเป็นทางแห่งความดี ที่สำคัญยิ่ง เนี่ยผู้นี้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน จากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็รับพร เลยแหละพวกเราจะได้มีหน้าที่ไป ทำงานก่อสร้างกันให้สำเร็จประโยชน์ ท่านรูปใดให้พรนิมนต์
ยะถาวาริวะหาปุราปะริปุเรนติ สาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
ติโย วิ วัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง